สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันอังคารนะคะในรายการเสน่ห์ผู้หญิงค่ะซึ่งวันนี้นะคะอุ๋ยก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะซึ่งเธอสนใจศึกษาเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ในการดูลายมือนะคะตั้งแต่อายุ 8 ขวบทำให้เธอเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมานะคะซึ่งเป็นหนังสือที่สามารถดูลายมือด้วยตนเองนะคะนั่นก็คือหนังสือถอดรหัสชีวิตบนฝ่ามือค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องวิธีการดูลายมือนะคะสามารถบ่งบอกชะตาชีวิตของคนเราได้อย่างไรบ้างนะคะและแขกรับเชิญผู้นี้ก็คืออาจารย์พัชนีตุษยเดชค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะก็คงต้องเริ่มถามอาจารย์นะคะถึงความหมายของการดูลายมือเนี่ยคืออะไรแล้วการเดินทางของศาสตร์นี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ศาสตร์ด้านลายมือเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ได้รับการแพร่หลายในประเทศจีนเนี่ยหลายพันปีมากแล้วนะคะแล้วก็ได้เข้ามาในประเทศไทยในฐานะบ้านเพื่อนบ้านพี่เมืองน้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วศาสตร์นี้ปัจจุบันยังไม่มีการสูญหายไปไหนกลับได้รับการนิยมมากยิ่งขึ้นเพราะมันติดอยู่กับตัวเราลายมือคือลายแทงของชีวิต
อืม
ผู้ที่เรียนรู้ก็คือผู้ที่สามารถถอดรหัสชีวิตบนฝ่ามือออกมาได้ค่ะรู้ช่วงจังหวะของชีวิตทุกช่วงค่ะ
โดยส่วนตัวของอาจารย์เองเนี่ยทำไมให้ความสนใจกับการดูลายมือมาตั้งแต่ยังเด็กคะ
ค่ะ ได้รับการซึมซับมาจากคุณยาย
ค่ะ
นะคะซึ่งเป็นครูคนแรกคุณยายเป็นลูกของอาเล่ากง
ค่ะ อืม
มาจากเมืองจีนเสื่อผืนหมอนใบนะคะ
ค่ะ ก็คือจากครอบครัวมานี่เอง
จากครอบครัวแล้วซึมซับ
ค่ะ
มาดูได้จริงๆจังๆเมื่ออายุ 15 แต่ว่าไม่ได้รับเป็นอาชีพนะคะรับเป็นอาชีพเมื่อพ.ศ.
อืม ค่ะ
37 ค่ะ
การดูลายมือเนี่ยเราสามารถบ่งบอกชะตาชีวิตของคนเราได้อย่างไรบ้างคะ
ศาสตร์นี้เหมือนไฟหรือสปอตไลท์ดวงใหญ่ที่สามารถส่องให้เห็นว่าข้างหน้าหลุมข้างหน้าบ่อควรจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ้อมไปหน่อยนะเสียเวลานิดนึงหรือหยุดการเดินทาง
ค่ะ อืม
สักระยะหนึ่งนะคะ
อืม
ให้หลุมบ่อนั่นมันเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเดินคือทำให้ชีวิตป้องกันการ
อืม ก็ อื ม
ล้มเหลวค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยลายมือที่สามารถบ่งบอกถึงฐานะของ ความจนความรวย
ค่ะ
คนที่เก่งคนเรียนหนังสือไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถบ่งบอกยังไงบ้างคะ
อ๋อบอกได้ทุกอย่างเลยนะคะอย่างวันนี้พี่ก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ
ค่ะเป็นยังไงคะ ค่ะ
อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ ใน
ค่ะ
มือนี้นะคะ คนที่เรียนหนังสือเก่ง
ค่ะ
นะคะเส้นทุกเส้นจะคมชัด
อื
นะคะแล้วก็ปลายของเส้นใจคือเส้นบนสุดของมือเนี่ย
ม ค่ะ
นะคะจะมีเส้นแตกเขาเรียกว่าเส้นใจแตกเป็นหางศร
อืม อ๋อเป็นแบบที่ตรงข้างๆนี่เป็นสองเส้น
นะคะ ค่ะเป็นศรเหมือนที่เขายิงธนูอะไรแบบนั้นน่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าคนเรียนเก่ง
หาฉลาดแล้วเนินต้องได้มาตรฐานหรือเกินนี่คือเนินเสาต้องไม่ต่ำกว่า25มิลลิเมตร
อุ้ยแล้วเราจะวัดยังไงคะอาจารย์คะต้องมีวิธี
ก็ ต้องมีการเรียนนี่คือระบบเมตริกทุกอย่างต้องมีขั้นเป็นตอนมีการวัดแล้วจะหาจุดอายุขึ้นมานะคะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่าช่วงไหนของจังหวะชีวิตช่วงไหนดีช่วงไหนร้าย
เมตริกค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
เปรียบเสมือนว่าอะไรอะรู้เขารู้เรารบ 100 ครั้งชนะทั้ง100
อืม
ครั้ง
ค่ะ
นี่คืออยู่ในลายมือนี้ค่ะ
ค่ะ
นะคะนอกจากนั้นลายมือเนี่ยยังสามารถบ่งบอกได้ว่าคู่ครองรอไหม
อื
นะคะอย่างเส้นนี้เป็นเส้นคู่ครองนะคะอยู่ในเนินอังคารต่ำ
ม ค่ะ
เส้นคู่ครองเนี่ยยาวคู่ครองรอมีบุตรไหมนะคะก็ดูที่เส้นบุตรคนนี้มีบุตรยาก
อืม อื
นะถึงจะมีเส้นเดียวแต่ว่าไม่คมชัด
ม
นะคะแต่ถ้าผู้หญิงจะมีดาวที่อังคารต่ำด้วย
อืมค่ะ
นะคะจะบอกได้อะไรมากมายหลายๆอย่างนะคะอย่างยกตัวอย่างนะคะผู้หญิงคนนี้นะคะจะเป็นคนที่นะคะลายมือละเอียดคนนี้มีโอกาสเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ อืมค่ะ
บ้านสมเด็จได้เพราะคิดมาก
อ๋อลายมือยุ่ง
แล้วเส้นสมองก็ตกลงมาที่เนินเนปจูนด้วย
ตรงไหนคะเนินเนปจูน
ฉะนั้นคน เนินเนปจูนคือเนินที่อยู่ตรงนี้เส้นสมองจะตกลงมาตรงนี้มีโอกาส
อ๋อ คือเส้นยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะเส้นที่สองคือเส้นสมองตกลงมาตรงนี้ฉะนั้นคนคนนี้ต้องพึ่งพาพระพุทธองค์
อ๋อ ค่ะ อื
ก็คือปฏิบัติธรรม
ม ไม่งั้นเดี๋ยวจะฟุ้งซ่านไปกันใหญ่นะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ หาจะคิดมากนะคะขอดูลายมือคุณอุ๋ยหน่อย
อืม อ๋อเหรอคะ
ค่ะ <laughs> จะเห็นกากบาทหรือดาวอยู่ที่เนินในบริเวณเนินอังคารต่ำ นะคะ ฉะนั้นนะคะเวลามีบุตรหรือเริ่มที่จะมีอาการสมมุติว่าแพ้ท้องที่เขาเรียกกันนะคะต้องปรึกษาแพทย์นะคะเพราะว่าจะมีบุตรยากเอายกตัวอย่างนะคะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
ลายมือนี้จะเห็นได้หลายรูปแบบเลย
ค่ะ
นะคะลายมือนี้เป็นคนลายมือขาด นะคะที่ลายมือขาดที่ว่าตายโหงเนี่ยหรือใครมีลูกลายมือขาดก็บอกว่าโอ้ลูกคนนี้ไม่ดีไม่จริงนะคะคนลายมือขาดด้านขวามีความรับผิดชอบงานสูง
อืม อืม อืมค่ะ
ลายมือขาดด้านซ้ายเป็นคนที่มีความ รับผิดชอบครอบครัวสูงขาดทั้งสองมือมีความฉลาดล้ำลึกแล้วก็มีความกตัญญูสูงนะคะอย่างในลายมือเนี้ยนะคะคนเขาลายมือขาดด้านซ้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รักใครจะรักจริงๆจังๆเห็นไหมคะรักจนหลงหาเงินได้เท่าไหร่มอบให้ภรรยาจนหมด
อือหือ
เสียใจมากภรรยามีชู้
อ่า
เสียทั้งเงินนะคะกลับมาเมืองไทยเอาเงินไปลงทุน ก็พังอีกเพราะเส้นนี้วิ่งเข้ามาตัดค่ะ
มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นอย่างนี้มันต้องคำนวณด้วยตัวเลข
ต้องคำนวณด้วยตัว
อีกทีหนึ่ง
คำนวณเพื่อหาจุดอายุแล้ววัดขึ้นไปหาลายมือว่าช่วงไหนเส้นตัด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะคะถ้าช่วงไหนเส้นตัดลงทุนไป นะคะถ้าตัดแล้วก็เส้นเครื่องหมายโชคร้ายประกบสัก5
ค่ะ อืม
ปีก็พังแน่กิจการไปไม่รอดนะแต่เครื่องหมายโชคดีที่เห็นก็จะเป็นเครื่องหมาย
อ๋อ
victory หรือตัว V
อืมตัววีที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตัว V ค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ถ้ามีสัก5 ปีธุรกิจฟลุกตลอด5 ปีรวยไหมล่ะคะ
อืมอ่ะ
แต่เราต้องรู้ช่วงของจังหวะชีวิต
แล้วอย่างเรื่องของความรักล่ะคะว่า
ค่ะ
จะมีแฟนดีไม่ดีอะไรยังไง
ค่ะ
ดูคร่าวๆอย่างง่ายๆตรงไหนคะ
โอเคค่ะนะคะ มือนี้ก็ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะรูปทรงมือนี้
อ่านะคะ ง่าย
คนนี้นะคะมีแฟนรูปหล่อ
ๆดูยังไงคะว่าแฟนรูปหล่อไม่หล่อ
นะคะ ก็คือเนินอังคารต่ำจะอยู่ข้างในเส้นชีวิตเข้ามานะคะเนี่ยเนินอังคารต่ำเนี่ยรูปหล่อเพราะเส้นเขาสวยยาว
ค่ะ อื ม อื
นะคะได้แฟนดี
มอันนี้ลายมือของผู้หญิง
อันนี้ลายมือของผู้หญิงค่ะแต่คนนี้มือใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ถ้าว่าเส้นคู่ครองวิ่งเข้าไปติดกับเส้นชีวิต
ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นจะต้องเป็นผู้นำครอบครัวคือ
โอ้ยตายโอ้โห
สามีต้องเป็นผู้ตามเป็นไงคะคุณอุ๋ยเหนื่อยไหม
เหรอคะโอ้ย โอ้ยตายไม่เอาดีกว่าเนอะ <laughs> เหนื่อย
<laughs> นะคะแต่ว่าชะตาชีวิตหรือวิบากกรรมก็กำหนดมาแล้วนะคะก็ต้องยอมรับสภาพตรงนี้คือเราก็ต้องมาดูจุดอื่นแต่ว่าหลายๆจุดว่าเอานะเป็นผู้นำก็ยังดีแต่ว่า
อ๋อ ต้องยอมรับสภาพ อืม ค่ะ ถ้าเขาเป็นคนดี
ให้เขาเป็นคนดีนะคะมีคุณธรรมก็โอเค
ใช่ และในวันนี้นะคะทางรายการของเราก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการสร้างสีสันให้รายการของเรานะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ